ละครสั้น เอฟ ซี เรื่องลูกติดตอนที่เจ็ดมาแล้วจ้า อย่าลืมติดตามเรื่องนี้ด้วยนะกำลังสนุกเลยค่ะ ไป ไปดูกัน เฮ้ยพักนี้ นอนหลับสบายดีจริงๆ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แล้วทำไม ตอนนี้เราถึงได้หล่อขึ้นขนาดนี้ หล่อขึ้นกว่าเดิมเป็นสิบเท่าเลยเนี่ย นี่ฉัน ฉันเป็นบ้าอะไรเนี่ย หัวเราะให้กับตัวเอง นี่ รอด้วยสิ จะไปไหนแต่เช้าน่ะ จะไปไหนแต่เช้า โอ้ย เสียงปรับเสียงนางเอกไม่ทันเลย รอด้วย ไปไหน ทำไมไม่ปลุก ทำไมไม่บอก ออกมาคนเดียวอย่างเงี้ย มันเสียมารยาท รู้ไหม จะไปไหน ต้องเอาฉันไปด้วย เข้าใจไหม น้อยๆหน่อย นี่อะไรของเธอเนี่ย ฉันแก่กว่าเธอตั้งเยอะ จริงๆเธอต้องเรียกฉันว่าพี่ด้วยซ้ำ เฮ้ย ช่างเถอะ อีเด็กไม่มีมารยาท ฉันจะไปทำงาน เธอน่ะ อยู่บ้านดีแล้ว เพราะว่ามันหนัก มันเหนื่อย เดี๋ยวจะมาบ่นฉันอีก อีกอย่างหนึ่ง เธอทำงานไม่คุ้มค่าแรงที่ฉันจะต้องจ่ายไปเลย อะไรกันเนี่ย ช่วยทำงานแล้วแท้ๆ ยังจะมาบ่นอีกเหรอ นี่ เดินช้าๆหน่อย ไม่รู้ไม่ชี้ ฉันจะไปด้วยนะ ขอไปด้วย เฮ้ย อยู่บ้านมันเหงา เหงาแล้วก็เบื่อ สู้ออกไปทำงาน ได้เงินดีกว่า นะจ๊ะ ไปก็ได้และอย่าบ่นล่ะ เฮ้ย ถึงละ อยู่นี่ล่ะ ห้ามเข้าไปเด็ดขาด ถ้าฉันไม่บอก เข้าใจไหม และอย่าไปเดินเพ่นพ่านล่ะ โดนคนจับไป ฉันไม่รู้ด้วยนะ เจ้าค่ะ คุณชาย รู้แล้วน่ะถือ เห็นแล้วเป็นเด็กสองขวบหรือไง เฮ้ย ในนั้นมีอะไรน่ะ ทำไมไม่ให้เราเข้าไปด้วย สวัสดีครับ คุณอา เรื่องที่ผมให้คุณอาช่วย คุณอาว่ายังไงบ้างครับ เรื่องนั้นน่ะเหรอ ฉันว่า เราเอาไว้คุยกันที่หลังดีกว่า เฮ้ย ฉันรู้นะ ว่านายต้องการความช่วยเหลือ แต่เรื่องนี้ มันต้อง อืม พูดไม่ถูก ฉันไม่รู้จะพูดยังไง ไหนๆพ่อนายก็ตายไปแล้ว นายอยู่เฉยๆ มันน่าจะดีกว่าไหม สรุปแล้วคุณอาจะไม่ช่วยใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้น เฮ้ย ผมก็แล้วแต่คุณอาก็แล้วกัน ขอโทษนะครับเนี่ย ที่มารบกวนการทำงานของคุณอา อย่าหาว่าฉันใจดำล่ะ เฮ้ยเรื่องนี้มันสุดวิสัยจริงๆนะ โอ้โหเข้าไปตั้งนานแล้วเนี่ยเป็นอะไรหรือเปล่านะ เอ้า ตกใจแทบแย่น่ะไม่เป็นอะไรใช่ไหม เฮ้ย คุยธุระเสร็จหรือยัง ถ้าเสร็จแล้ว กลับได้เลยไหมหึ ฉันบอกให้เธอรอข้างนอกไงใครให้เธอเข้ามาในนี้ฮะ ก็ฉันเป็นห่วงนี่นา เดี๋ยวก่อนไอ้หลานชาย เออฉันว่าเรามีเรื่องตกลงกันได้นะ เรื่องที่นายจะให้ฉันช่วยเดี๋ยวฉันจะคิดดูอีกที ถ้านาย มีข้อเสนอดีๆแล้วก็ ฉันอาจจะช่วยนายก็ได้ ทั้งขาว ทั้งสวยขนาดนี้ ผมว่าไม่เป็นไรดีกว่าครับคุณอาขอบคุณนะครับ ไป เฮ้ย ยืนอยู่ทำไม ไปได้แล้ว วันหลัง ถ้าฉันสั่งอะไรแล้วเธอไม่เชื่อแล้วก็ฉันจะจับเธอตีก้นให้ก้นลายเลยคือดูสิ เฮ้ย ไป ไอ้แก่เนี่ยมันเป็นเฒ่าหัวงูรู้ไว้ซะด้วย ก็ถ้าเขาเป็นคนไม่ดีแล้วจะมาหาเขาทำไมกันนายนี่ก็แปลกคน ฉันจำเป็นจะต้องมาเธอไม่ต้องรู้หรอกนะ ถ้ามีปัญหาอะไรอ่ะบอกฉันก็ได้นะฉันพร้อม อ้อมกอดของฉันก็พร้อมเสมอ นี่เธอเธอเธอกอดฉันทำไมเนี่ยฉันฉันไม่ได้ต้องการซะหน่อย ปัญหาของฉันมีฉันแก้ไขเองได้ไม่ต้องให้เธอมา กอดหรอกนะ กอดเป็นการเพิ่มกำลังใจอย่างหนึ่งน่ะ เฮ้ยอย่าคิดมากเลย หรือว่านายคิดมากฮะ อุ๊ย หน้าแดงด้วย หรือว่าที่นี่เขาไม่ได้เปิดแอร์นะหึ หน้าแดงร้อนใช่ไหม ร้อนหรือเปล่าฮะ ร้อน ร้อนชัวร์เลยไม่ได้เขิน รีบๆเดินเถอะหน้าพูดมากทำไมเนี่ยไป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  เฮ้ย อีเด็กบ้านั่นไปไหนเนี่ยฉันตามหามาตั้งนานไม่เจอ เฮ้ยฉันเล่นเป็นตัวร้ายหน้าฉันช่วยร้ายด้วยได้ไหม เฮ้ยไม่ได้ได้แค่นี้ฉันร้ายจากภายใน ก็แล้วกัน เฮ้ย ทำงานไม่ได้เรื่องกันสักคน เฮ้ย ถ้าฉันจับแกได้แล้วก็ รับรองฉันไม่เอาแกไว้แน่ คุณนายครับ ผมยังตามไม่เจอนะครับคุณนาย ไม่รู้ว่า หายไปไหน แต่ถ้ายังไงผมขอเงินมัดจำล่วงหน้าครึ่งหนึ่งได้ไหมครับคุณนาย บ้าบอคอแตก ไปทำงานให้เสร็จแล้วฉันถึงจะให้เงินไป รำคาญ เขี้ยวลากดินจริงๆเลยนะยีเจ๊ เฮ้ยช่วงนี้กอบด้วยมีอะไรก็ต้องทำไปก่อนแล้วยีเด็กบ้านั่นอยู่ไหนเนี่ยอย่าให้จับได้นะฉันจะยำให้เละเลยดู เป็นอะไรไปนะทำไมไม่กินล่ะฮะ ฉันเลี้ยง กินสิ จริงเหรอจะเลี้ยงฉัน ฉันไม่เกรงใจหรอกนะ แต่หน้านายยังไม่ค่อยดีเลยมีอะไรเล่าให้ฉันฟังก็ได้นะเข้าใจไหมฮึ เป็นเด็กเป็นเล็กไม่ต้องรู้เรื่องผู้ใหญ่หรอกนะกินกินไปเถอะวันนี้ฉันเลี้ยงกินให้เต็มที่ไปเลย เฮ้ย เด็กเนาะเด็ก ถ้าอย่างนั้นก็ฉันไม่เกรงใจนะฉันจะกินไอศครีมแล้วก็อืมสเต็กเพิ่มอีกที่นึงดีกว่าต่อด้วยชานมไข่มุกจุกๆไปเลยโอเคนะ อืม ครับ ครับ เดี๋ยวฉันมานะพอดีมีธุระนิดหน่อยรออยู่ตรงนี้อย่าไปไหนเข้าใจหรือเปล่า รอจนกว่าฉันจะกลับมา รู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย แบบนี้ก็หวานหมูจะได้กินให้เต็มคาบไปเลย รอ รอเท่านั้น เฮ้ยว่าแต่ไปไหน อย่าบอกนะว่านัดหญิงไว้น่ะ ช่างเถอะน่า ฉันนัดหญิง ฉันกินข้าวก่อนดีกว่า กองทัพต้องเดินด้วยท้อง เฮ้ยเหนื่อยจริงๆเลย คงไม่อยู่แถวนี้หรอกน่า เอ๊ะนั่นอะไรน่ะ เฮ้ยสวรรค์เข้าข้างเราแล้วเจอยีเด็กนี่สักที เฮ้ย ไป จัดการเลย ฉันจะได้ใช้เงินสักที ตามหาตั้งนาน จะเรียกให้อ่วมเลย เฮ้ยเรื่องแค่นี้ก็ไม่น่าจะโทรตามคิดว่าธุระสำคัญ เฮ้ยฉันมาแล้วไปไหนเนี่ยบอกให้รออยู่ที่นี่ หรือว่าจะกลับบ้านไปแล้วแต่ก็ไม่น่าจะใช่นี่นา เด็กโต๊ะนู้นไปไหนแล้วครับ เธอได้บอกไว้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะตะกี้เห็นมีผู้ชาย ไปกับผู้ชายนะคะ ผู้ชายผมกินเกียร์นิดนึงนะคะ รู้จักไหมคะ ผู้ชายเหรอ ใครกัน อย่าบอกนะ ว่าเธอ ไม่ใช่หรอกนะ นี่อีแคะเธออยู่ไหนเนี่ย อีแคะเฮ้ยหายไปไหนเนี่ย